ท่วมตลอด
ปัญหาแก้ไม่ตกก็คือน้ำมันระบายไม่ทัน
อืม
และเขาก็ ทำเขาก็ตั้งใจทำนะมันก็ทำอยู่แต่ว่ามัน
อืม
มันไปไร้ขั้นตอนน้ำย้อนไง
อืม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 
น้ำมันย้อนมากมันก็เป็นอย่างนี้ล่ะ
อืม
ก็ช่วยกันไป เพราะว่ามันเป็นฤดูมาแล้วมันไอ้ละ ไอ้รูๆอ่ะไอ้
อืม อืม
ฝนน่ะ
มาหนักเลยไหมฮะ
มาหนักครับมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้า
อืม
วันนี้ยี่สิบแปดนู่น
โอ้
ก็ต้องท่วมเพราะทาง
จะแก้ไขยังไงครับท่านเนี่ย
แก้ไขยังไงผมก็ไม่เพราะว่าแก้มาสิบปีแล้วยังไม่จบเลย
อืมอืม
มันสิบกว่าปีแล้วยังไม่จบเลย
โอ้
มาทำถนนก็แล้ว
ครับ
ทำท่อระบายน้ำก็แล้ว
อืม
แล้วก็ ยังไงอ่ะ
อืม
ถ้าถ้าให้ดีอ่ะ ให้เรือนจำอ่ะมาล้วงท่อทิ้งบ้าง
อืม
เพราะในท่อ
ครับ
มันกว้างอย่างทีนี้มันเหลือเล็กๆแค่นั้นนะก็อย่างนั้นแหละ
ครับผม อืม
ลดแล้วลดแล้ว
หน้าโรงพยาบาล อ่วม อืมเออ เออ